ฮัลโหล สวัสดีครับ ที่นั่นที่ไหนครับ แต่ที่นี่กำแพงเพชรนะครับ เช้านี้ตื่นมา สิบเก้า องศา อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ที่กำแพงเพชร ทำภารกิจเรียบร้อยนะครับ อาบน้ำแต่งตัวก็เลยออกมาหากาแฟกินนะครับ วันนี้จะไปกินกาแฟเรียกว่าร้านแรกที่มาอยู่กำแพงเพชรแล้วเจอ ว้าว มีร้านแบบนี้ด้วย กูอยู่ได้แล้ว แล้วที่ชอบก็คือร้านนี้เขาทำเบเกอรี่เองครับ เดี๋ยวจะไปกินครัวซองให้ดู ก็ไม่ได้กูรูเรื่องครัวซองนะ แต่เป็นคนชอบว่าเออแบบเนี้ยสำหรับเรามันอร่อยนะครับ เดี๋ยวจะ ไปกินให้ดูแล้วกันนะครับ ผ่าน หอนาฬิกาจังหวัดกำแพงเพชร นะครับ เป็นไงครับ ร่มรื่นไหมครับ นี่นี่มองขวามือครับ อ่าต้นไม้ ใหญ่ ตลอดข้างทาง เพราะว่า ด้านขวามือครับ เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ กำแพงเมืองเก่า ถึงแล้วครับข้างหน้า นี่เลย ถึงแล้วครับข้างหน้า นี่เลยซ้ายมือซ้ายมือ นี่นี่นี่ เป็นไงเป็นไง ชื่อร้านทิม ชื่อร้านทิม
โอเค ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ชื่อร้านทิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่ง กาแฟกับครัวซองกินกันไป
ครัวซอง
ตัวเนยปกติครับ ใช่ครับ แล้วก็เอา อเมริกาโน่เย็น
เป็นคั่วเข้มหรือคั่ว
คั่วเข้มครับ ไม่หวานเลย สองอย่างทานนี่นะครับ
ค่ะ สองรายการหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ครับ วันนี้อากาศดีนะครับ เดี๋ยว ไปนั่งข้างนอกดีกว่า ไม่นั่งในร้าน ให้โดนลมหนาวกระแทกหน้าสักนิดนึง อ่า ตอนนี้ได้กาแฟมาแล้ว หนึ่งแก้ว เดี๋ยวรอ ครัวซอง โอ้บ้านข้างๆนี่ครับ มีรถเก๋ๆด้วย นู่นนู่นนู่นห้องเบเกอรี่ ที่บอกเลยว่าเขาทำขนมปังทำเบเกอรี่ทำครัวซองเองนะครับ ได้แค่นี้นะในครัวเขา ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ครับหนาวไม่หนาวนะ พี่เหมียวใส่เสื้อกันหนาวด้วยวันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครัวซองเรามาแล้ว ว้าว เดี๋ยวลองดู
มาครับภารกิจ ผ่าตัด ครัวซอง อืมอึ๊บ อ่าเอาแบบที่เขารีวิวนะนี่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  เป็นไง น่ากินไหม มา หลังจากหั่นเรียบร้อยนะครับนี่ดูเนื้อมัน ผมว่าเนื้อมันแน่นดีอ่ะ อืม หูก่อนเลยอ่ะยังไม่เคี้ยวเลยอ่ะ อันดับแรกเลยนะร้อน เพิ่งอบมาใหม่ อร่อยชอบที่สุดละ ในกำแพงชอบร้านเนี้ย เฉพาะครัวซองนะ ที่ชอบ เนื้อมันแน่นดี กินแล้วอิ่มเรื่องของเรื่อง โอเคครับรีบกินรีบกลับบ้าน เดี๋ยวภรรยาตาม บ๊ายบาย เฮ้ย ยังไม่จบนะครับขายของให้เมียก่อนช่วงนี้เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการชีวิตผมตอนนี้เลยนี่เลยนลิศลาสครับกาแฟ แค่ขัดก็ขาวเลยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ